สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leonez นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามาส่องนะครับ deck top สิบ ประจำเดือนนะครับผมมกราปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็จะเอามาจาก top สิบ นะครับผมของ player ใน Master Duel นะครับที่เป็น Rating Duel ก็คือเป็น rank สูงสุดแล้วก็ปีนขึ้นไปเป็น rank สิงโตนะครับ ก็คือ top สิบ Server นั่นแหละ พูดกันง่ายๆนะครับผมก่อนจะไปเข้าคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า top สิบ เนี่ยเขาเล่น deck อะไรกันบ้างนะอ่ะมานะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ส่ง deck มานะครับไม่เป็นไรเราเริ่มกันที่อันดับที่สองนะครับเป็นคุณ บี แอนด์ อี นะครับผมคุณ บี แอนด์ อี เนี่ยจะเล่นเป็นตัวของ Tearlament นะครับ Labyrinth แล้วก็ตัวของ Tenpai Dragon นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละอย่างแล้วกัน มาเริ่มที่ Tearlament ครับ Tearlament ที่ดีที่สุดในตอนนี้ในเกมก็ยังคงเป็น Tearlament สี่สิบ ใบนะครับด้วยความที่ว่า ratio ของในเกมตอนนี้เนี่ยตัว Tearlament มันไม่มีตัว Agido Kelbek ช่วยในการโม่แล้วเนาะตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของเชเรนเนี่ยเหลือแค่สองฮาร์มนิสเหลือหนึ่งนะครับเมรุไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพยายามเล่น deck ให้บางที่สุดเพื่อให้โอกาสโม่ติดมันเยอะที่สุดนะครับผมอ่า list ก็จะประมาณนี้เลยนะครับไรโนฮาร์สามที่เหลือก็ยัดเต็มตามที่ยัดได้นะครับกรีฟสองใบ เล่นเป็นตัวของซูเปอร์ฟิวชั่นสามใบนะครับก็จะมีตัวเป้าหมายในการซุปฟิลก็ต้องใส่ทั้งการูล่าแล้วก็มาดราก้อนมานะครับแล้วก็มีตัวของวินด้ามาเล่นด้วยนะครับผมเพราะว่าใส่ตัวของชาร์ดอบิสมาจัวหนึ่งนะครับนอกนั้นก็จะเป็นแบบปกติเลยของ deck Tearlament นะครับก็จะมีตัว Synchro นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของบารอนเดอร์เฟอร์แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ท่าปิดเป็นตัวนี้เลยนะครับไซคิกเอ็มพานิเชอร์นะครับผมแล้วก็ตัวของ Exit ต่างๆนะครับที่เป็น rank สี่สามัญอย่างเช่น Time Thief ดูการเรสรวมถึง Evil Swarm Excision Knight นะครับผมอ่ะ list ก็จะประมาณนี้นะครับ สี่สิบ ใบนะครับผมคร่าวๆ เอาฟิลคาชามา search Tearlament คาชานะครับผมมีทีวีคาม่ามีกับดัก สาม หน้าครบปกตินะครับในเกมคิคาลอสยังอยู่ก็เลยความสามารถในการเล่นก็ยังสูงอยู่เหมือนเดิมนะครับ list นี้ลองแล้วหลายครั้งสามารถเอาไปเล่นได้เลยนะครับแล้วก็ work จริงนะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นใครไม่ชอบ Super Fusion ถึง สาม ใบก็สามารถลดได้ใส่คอบายเพิ่มตรงนี้ได้นะครับอันนี้เนี่ยเขาเลือกเป็นตัวของ m a l c h a m i พูลูเอ่อตัวของพูลูเลียนะครับผมไม่ได้ใช้เป็นตัวของฟูวาลอสนะใช้เป็นตัวของพูลูเลียนะครับไว้เอาไว้ใช้ในการเริ่มหลังได้ด้วยนะครับในบางจังหวะเนาะเอามาปาดักเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเขาไม่เรื่องของฟูวาลอสเพราะว่า meta นี้อาจจะมีพวกยูเบลเยอะรวมถึงอาจจะมีบางช็อตที่หลายๆ deck ที่เล่นมาจากมือเยอะนะครับก็เลือกใช้เป็นพูลูเลียนะครับอ่ะต่อไปครับเป็น Labyrinth นะ Labyrinth list นี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ key หลักเลยก็ list นี้ที่สำคัญก็จะเป็นตัวของพ่อบ้าน สาม ใบนะครับแล้วก็กับดักแททริกสามใบนะครับแล้วก็ barrier สามใบเลยเนาะดารุมะสามนะครับก็คือเน้นดารุมะกับ barrier เนี่ยเป็นหลักสำคัญมากใน meta นี้นะครับเพราะว่า barrier ก็ยังประกาศ synchro ของเทนไปได้อยู่ ประกาศฟิวชั่นได้ยูเบลก็เจ็บ Tearlament ก็เจ็บ deck อื่นก็เจ็บนะครับประกาศ synchro ก็ยังได้อยู่ดีนะครับผมสำหรับเวลาเจอ deck อื่นๆนะแล้วตัวของดารุมะเนี่ยก็แก้พวก deck ที่ลิงก์ได้ปกติอยู่แล้วนะครับผมรวมถึง deck อะไรก็ตามแต่ที่มีความสามารถในการกันเทคได้ดารุมะก็สั่งให้ผู้เล่นเนี่ยเอาการ์ดลงหลุมได้นะครับตรงนี้ก็เลยเก่ง นะฮะก็จะเป็น list Labyrinth สี่สิบ ใบนะครับผมเล่นตะเกียงโคมไฟครบนะครับอารีนาอารีเน่นะครับพ่อบ้าน สาม แล้วก็มี Rollback สองใบไว้กอบเล่นต่อนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่ารุนแรงแล้วก็ค่อนข้างจะเก่งนะครับ list นี้ก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะครับใส่ Black Jack มา หนึ่ง ใบเพื่อเพิ่ม speed ในการเล่นด้วยนะครับ ต่อไปเทนไปนะครับ list สี่สิบ ปกติเลยก็อย่างที่บอกไปว่าเน้นยัด hand trap ใบจั่วทุกใบที่ใส่ได้นะครับด้วยความที่ patch นี้ นะฮะผมใบจั่วมาครบก็ยัดครบเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ตัวเทนไปเนี่ยโดน limit จ่องโดราเหลือหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนนี้ก็เลยใส่หีบทองเล่นคู่กับ มังกรธาตุไฟนะครับมังกรธาตุไฟเมื่อโดน banish เนี่ยก็จะ search มังกรไฟขึ้นมือเพราะงั้นมันก็จะ search access เข้าหาตัวที่เป็นใบเปิดของ deck เทนไปได้นะครับ key หลักเหมือนเดิมนะครับใบเคลียร์ก็ใส่ไม่เยอะมากใส่แค่ Lightning สอง Harpy Heavy Storm นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น Hand Trap ปาเพื่อให้ฝั่งหยุดเล่น นะครับผม meta นี้เลือกใส่เป็น ดี ดี Crow เพิ่มเติมด้วยเอามาโฉบนะ ดี ดี Crow เนี่ยสามารถแก้ได้หลาย deck ไม่ว่าจะเป็นตัวของบาง deck เนี่ยอย่างเช่น deck กับดักเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ได้นะครับเพราะ ดี ดี Crow สามารถที่จะโฉบตัวการ์ดอะไรก็ได้นะครับในหลุมอีกฝั่งนะครับไม่ว่าจะไม่จำเป็นจะต้องเป็น monster ซึ่งก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับอันนี้แล้วแต่สถานการณ์นะ อ่ะ อันดับที่สามนะครับเล่นเป็น เทนไปเหมือนกัน นะครับผม list ก็จะ สี่สิบ ใบนะครับก็ไม่ได้ใส่ ดี ดี Crow แต่ใส่มาเป็นตัวของ Veiler แล้วก็มี Droplet เข้ามานะครับคนนี้ก็จะไม่ใส่ Engine ตัวของมังกรธาตุไฟมานะครับก็เน้น Hand Trap ปาเพื่อให้ฝั่งหยุดแล้วก็เล่นต่อยาวๆเลยนะครับเน้น Hand Trap เยอะนะครับผมสำหรับคนนี้แล้วก็ Droplet มาในการแหกบอร์ดเริ่มหลังนะครับที่เหลือก็เป็นเทนไปปกติทั่วไปก็สังเกตเห็นว่าจะเป็น ratio ประมาณนี้นะครับเน้น hand trap จั่วเยอะๆเพื่อให้ฝั่งหยุดเต้นเพื่อให้เราเนี่ยตีปิดได้ง่ายนั่นคือ key หลักในการเล่นเทนไปนะครับ ต่อไปครับอันดับที่สี่ก็ยังเป็นเทนไป Dragon อยู่นะครับก็ยังคงเป็น top tier อยู่นะคนนี้ก็ใส่มาเป็นตัวของ Engine มังกรธาตุไฟนะครับกับหีบทองสองอันนะครับก็เป็น combo คู่กันนะครับ Extra Deck เราคงไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่าเนื่องจากว่ามัน เหมือนกันแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะครับ Extra Deck พื้นฐานสามัญของเทนไป Dragon นะครับ list ก็เอาไปเล่นได้นะครับยังคงเป็น deck ที่ไต่ rank ไวที่สุดในเกมอยู่ดีนะครับผมใช้คำนี้เลยนะไวที่สุดมากๆยิ่งมี Hand Trap จั่วมาถึงสามหน้าแบบนี้ Maxi Purulia Fuwalos เนี่ยความ power creep ของมันมันสูงขึ้นมากนะครับเพราะว่ามันเป็น hand trap ที่ปาและอีกฝั่งเนี่ยแทบจะต้องหยุดเล่นกันค่อนข้างจะเยอะนะครับหลายๆ deck ก็แพ้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็น deck ที่น่าเล่นอยู่นะครับ ต่อไปในที่ห้านะครับจะเป็นตัวของ Labyrinth Branded แล้วก็ Tenpai นะครับก็ Labyrinth ก็ยังเป็น สี่สิบ ใบนะครับ key หลักของ patch นี้ก็จะยังคงเป็นตัวของ Dimensional Barrier นะครับที่เน้นให้จั่วขึ้นเพื่อกดประกาศ Synchro เป็นหลักเลยแหละเอาจริงๆอ่ะคือเอามาประกาศเทนไปเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จะมีดารุมะเนาะแล้วก็ Rollback นะครับคนนี้เลือกใส่ Ice Dragon Prison มาด้วยเพื่อเอาไว้แก้หลายๆ deck เลยนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะชุบ มอนอีกฝั่งขึ้นมาในสนามเราแล้วก็ Banish คู่นะครับ อ่า Banish คู่ตัวที่เผ่าเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะแก้ได้หลาย deck ที่มาเล่นเผ่าเดียวกันอย่างเช่นเทนไป Dragon หรือว่า deck อื่นๆนะครับก็สามารถโดนใบนี้ได้แล้วค่อนข้างจะเจ็บ นะฮะตัวนี้ก็ Labyrinth ก็สามารถเอาไปเล่นตามกันได้ครับค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะ key หลักของ patch นี้ก็คงจะเป็นตัวของ Traptrix สามใบกับพ่อบ้านสามใบนะครับที่ช่วยให้ Labyrinth เนี่ยสามารถเล่นทัน ใน turn ศูนย์หรือว่า turn แรกได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวของ Branded ตัดหญ้านะครับ อันนี้เป็น ห้าสิบหก ใบนะครับ ไม่ได้เล่น หกสิบ ใบ ถามว่าสามารถเล่น หกสิบ ใบได้ไหมก็สามารถใส่ได้นะครับ เพิ่ม สี่ ใบ อันนี้แล้วแต่เลย คนนี้เนี่ยเลือกใช้ Engine ในการใบเปิดทุกใบเลยก็จะเป็น Keeper นะครับผมแล้วก็ตัวของ Aluber เนาะใบเปิดทุกใบเอาสมุดหลับอนะครับมาใช้ในการทั้งแก้บอร์ดนะครับ แล้วก็สามารถกดใส่ตัวเองเพื่อหลบตัวของ Effect Veiler หรือ Infinite Impermanence ได้ด้วยนะครับ เวลาที่ Aluber กำลังลง search นะครับ อ่านอกนั้นก็ปกติทั่วไปตาม deck ของ Branded ก็คือ Springans Kitt คาริเซียเควมอย่างละหนึ่ง นะครับมังกรดำก็ต้อง สาม แล้วก็พัดใหม่สามไปแล้วเพราะว่าจะโบก search ตัดหญ้าไม่ก็โบก search Branded Fusion นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะมีตรงนี้มีอีกนิดนึงก็คือ Extra Deck นะครับ Extra Deck สังเกตไหมว่าไม่ได้ใส่ Light Darkness นะครับ แต่ว่าตัวของ Branded ทุกคนมันไม่ใส่อยู่แล้ว Light Darkness การ์ดมันมีมนะครับ การ์ดมันไม่เก่ง ใบที่เก่งจริงคือ Chaos Star Source ตรงนี้นะครับเอฟเฟกคือลงมายิง สองพูดง่ายๆเลยอ่าลงมายิง สอง ยิงหน้าก็ได้ยิงหลังก็ได้ มันเป็นใบที่ทำให้ Branded สามารถที่จะเคลียร์พวกแผงหลังได้ดีมากขึ้น หรือเคลียร์การ์ดระเบิดบอร์ดได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็ใครยังไม่ได้ดูก็ไปดู Master Deck สอนได้นะครับ สอนไปแล้ว ถัดไปครับเทนไปเหมือนเดิมครับ ก็ Hand Trap จั่วทุกหน้านะครับ แล้วก็เล่นตัวของมังกรธาตุนะครับ คือถ้าใครกลัว brick ให้เล่นตัวมังกรธาตุมา เพราะว่าขีบทอง Banish search ก็คือจะได้พวกจ่องหรือว่าพวก ไปตัวร่ามานะครับผมถ้าใครกลัว brick นะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสมากก็เน้น hand trap ไปปาหยุดแล้วก็วัดเอาได้นะครับ แต่ว่าไอ้พวกนี้ก็จะมาช่วยได้นะครับ แล้วจริงก็ยังคงเป็นเทนไปดราก้อนนะครับ คนนี้ก็เลือกเป็น list มาตรฐานไม่ได้เล่นมังกรธาตุก็จะมาเป็น droplet แทนนะครับ ก็จะไป ratio ประมาณนี้ แต่ว่าทุกคนก็จะเล่น hand trap จั่วทุกหน้า เพราะว่าเทนไป deck มัน build ออกมาเพื่อให้เริ่มหลังอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครกดเริ่มก่อน นะครับผม deck มันเริ่มหลังอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยจะเน้น hand trap จั่วที่ได้ปาแน่ๆ อย่างเมาชามี่ทั้ง สองตัวทั้งพูลูเลียแล้วก็ตัวของฟูวารอสนะครับ อันดับ เก้า ครับมาแหวกนิดนึง คนนี้มาเป็นสไปร์ไตบิเกตนะครับผมวิธีการเล่นค่อนข้างจะยากนะ เอาตรงๆเลยสไปร์ไตบิเกตนะครับ ก็เอาฟิลยูเบลเนี่ยมา search ตัวของ Dark Beckoning Beast นะ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เอามาทำยูเบลฟิวชั่นการ hand trap อะไรแต่อย่างใด เอามาเพื่อ search Dark Beckoning Beast ครับ เพื่อหาใบเปิดให้ deck แล้วก็เล่นเป็นบอร์ดสไปร์นะครับ คนนี้ก็จะเป็น deck Spright ก็จะเป็น deck แรกที่ใส่ตัวของลิงก์สอง Knightmare ใหม่นะครับกอบลินไม่ใช่ Knightmare ใหม่หรอกต้องใช้คำว่า Knightmare เก่านะครับที่เพิ่งปลดแบนมานะครับให้สามารถ normal เพิ่มได้นะครับผมด้วยความที่ตัวของ Nimble Beaver นะครับ ตัวนี้โดน limit หนึ่งไปก็เลยอาจจะต้องใส่เป็น Nimble อีกตัวหนึ่งนะครับ มากระโดดช่วยมาตรงนี้เนาะนะครับผมก็จะ feel ประมาณนี้นะครับ ส่วนสไตล์วิธีการเล่นก็อาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่ deck นี้ไม่ค่อยแนะนำสำหรับมือเก่าแล้วก็ยังไม่ค่อยแนะนำอยู่ดี เพราะว่าเป็น deck ที่ต้องใช้ความรู้ในการเรื่องของลูกศร link marker เยอะแล้วก็มีข้อจำกัดเยอะในการเล่นนะครับ อ่าตรงนี้ก็ถ้าอยากศึกษาจริงๆก็ต้องไปลองดูนะครับ เพราะว่ามีคนที่เคยเอามาเล่นในระดับ ชิงแชมป์โลกอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่เพราะว่ามันใช้ชั่วโมงบินสูงมากแล้วก็ deck มันข้อจำกัดเยอะเทียบกับ power ที่ได้เนี่ย deck อื่นก็จะดีกว่า สุดท้ายเป็นไฟคิงครับ ก็ปกติทั่วไปเลย สี่สิบเอ็ด ใบนะครับ ตัวของ Alganics ไปเปิด สาม แล้วก็ Engine Snake Eye นะครับ ครบเดียเบล ธรรมดาทั่วไป สี่สิบเอ็ด ใบ ratio ปกติพัดหนึ่งใบ นะครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ Extra Deck ก็จะเป็นตัวของ Zombie Vampire นะครับ combo ก็ง่ายๆ เอาการถ้าอยากทำ Zombie Vampire ก็เอาการุนิกยิง สี่ ดาว สี่ ดาว สเปรย์แปด ดาวการุนิกตัวเก่า ทับ สอง ตัวขึ้น Zombie Vampire ถอด หนึ่ง ได้รู้ deck อีกฝั่งรวมทั้งได้ชุบนะครับ ถ้าเกิดว่าโม่ติดตัวของ Snake Eye Engine ก็ไหลยาวเลยนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีตัวของ Snake Eye Engine เปิดตั้งแต่แรกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ สำหรับ top สิบ ประจำเดือนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นรายการใหม่นะครับ ที่จะทำทุกเดือนเลยนะครับ ผมก็จะเป็น top สิบ ของเกมแต่ละเดือนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเอา list เหล่านี้นะครับ ไปจัดตามกันได้แล้วก็อัปเดตกันได้นะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ